มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชัดเจนแล้วนะคะ เลิกไม่เลิก แดนวรเวชโพสต์คลิปล่าสุดค่ะ หลายคนนะคะยังคงสงสัยในความสัมพันธ์ของแดนวรเวชแล้วก็แพตตี้อังศุมาลินนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าสังเกตว่าพักหลังๆมานี้ ไม่ค่อยจะมีรูปคู่ด้วยกัน แถมช่วงวันวาเลนไทน์ก็ไร้วี่แววความหวานอีกด้วยค่ะ ไหนจะโพสต์เศร้าๆของฝ่ายชาย ที่แม้จะเป็นการโปรโมทเพลงก็ตาม แต่ก็ทำให้อดคิดไม่ได้จริงๆค่ะ ล่าสุดนะคะวันที่ สิบ มีนาคม สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมามีเรื่องให้แฟนๆตื่นเต้น เมื่อหนุ่มแดนนะคะได้โพสต์คลิปสั้นๆลงบน อินสตาแกรม โดยเป็นคลิปขณะที่ฝึกเล่นสโนว์บอร์ด ที่จังหวะหนึ่งทรงตัวไม่อยู่และเกือบล้มขมำ ก็มีเสียงเหวอของสาวคนหนึ่งหลุดออกมาในคลิปค่ะ งานนี้หลายคนมั่นอกมั่นใจว่านั่นคือเสียงของสาวแพตตี้อย่างแน่นอนค่ะ ความคิดเห็นของชาวเน็ตบางส่วนนะคะ ที่บอกว่าเสียงอ่างๆแน่ๆเลย เสียงนี้เราคุ้นเคย ทุกคนจะบอกว่าเสียงอ่างๆ ได้ยินเสียงแล้วก็ยิ้มแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ